101 ลิงคาธิทัศนะ ว่าด้วยการเห็นลักษณะเป็นต้น ข้อ 179 ภิกษุทั้งหลาย ก็ในกรณีนี้ พวกภิกษุอาคันตุกะได้เห็นอาการของภิกษุที่อยู่ในอาวาสลักษณะของภิกษุที่อยู่ในอาวาสเครื่องหมายของภิกษุที่อยู่ในอาวาส สิ่งส่อแสดงภิกษุที่อยู่ในอาวาสของพวกภิกษุที่อยู่ในอาวาสเตียง ตั่ง ฟูก หมอน น้ำฉัน น้ำใช้ จัดไว้ดี บริเวณกวาดสะอาด ครั้นแล้วไม่แน่ใจว่ามีพวกภิกษุที่อยู่ในอาวาสอยู่หรือไม่มีหนอ ภิกษุเหล่านั้น ไม่แน่ใจแต่ไม่ค้นหาทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาแต่ไม่พบ ทำอุโบสถไม่ต้องอาบัติ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาจนพบทำอุโบสถร่วมกันไม่ต้องอาบัติ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาจนพบแยกกันทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาจนพบมุ่งความแตกร้าวว่า ขอภิกษุเหล่านั้นจงเสื่อมสูญจงพินาศภิกษุเหล่านั้นจะมีประโยชน์อะไรทำอุโบสถต้องอาบัติทุลใจ ภิกษุทั้งหลายอนึ่งในกรณีนี้ พวกภิกษุอาคันตุกะได้ยินอาการของภิกษุที่อยู่ในอาวาสลักษณะของภิกษุที่อยู่ในอาวาสเครื่องหมายของภิกษุที่อยู่ในอาวาส สิ่งส่อแสดงภิกษุที่อยู่ในอาวาส ของพวกภิกษุที่อยู่ในอาวาสได้ยินเสียงเท้าของพวกภิกษุที่อยู่ในอาวาสกำลังจงกรม เสียงสาธยายเสียงไอเสียงจาม ครั้นแล้วไม่แน่ใจว่ามีพวกภิกษุที่อยู่ในอาวาสอยู่หรือไม่หนอ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจแต่ไม่ค้นหา ทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาแต่ไม่พบทำอุโบสถไม่ต้องอาบัติ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจ จึงค้นหาจนพบทำอุโบสถร่วมกันไม่ต้องอาบัติ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาจนพบแยกกันทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาจนพบ มุ่งความแตกร้าวว่าขอภิกษุเหล่านั้นจงเสื่อมสูญจงพินาศ ภิกษุเหล่านั้นจะมีประโยชน์อะไร ทำอุโบสถต้องอาบัติทุลใจ ภิกษุทั้งหลายอนึ่งในกรณีนี้พวกภิกษุที่อยู่ในอาวาสได้เห็นอาการของพวกภิกษุอาคันตุกะลักษณะของพวกภิกษุอาคันตุกะเครื่องหมายของพวกภิกษุอาคันตุกะ สิ่งส่อแสดง พวกภิกษุอาคันตุกะ ของพวกภิกษุอาคันตุกะ ได้เห็นบาตรจีวรผ้านิสีธนะ รอยน้ำล้างเท้าอันเป็นของภิกษุพวกอื่น ครั้นแล้วไม่แน่ใจว่า มีพวกภิกษุอาคันตุกะอยู่หรือไม่มีหนอ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจแต่ไม่ค้นหาทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาแต่ไม่พบทำอุโบสถไม่ต้องอาบัติ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาจนพบทำอุโบสถร่วมกันไม่ต้องอาบัติ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาจนพบแยกกันทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาจนพบมุ่งความแตกร้าวว่าขอภิกษุเหล่านั้นจงเสื่อมสูญจงพินาศภิกษุเหล่านั้นจะมีประโยชน์อะไร ทำอุโบสถต้องอาบัติทุลใจ ภิกษุทั้งหลายอนึ่งในกรณีนี้ พวกภิกษุที่อยู่ในวาสได้ยินอาการของพวกภิกษุอาคันตุกะ ลักษณะของพวกภิกษุอาคันตุกะเครื่องหมายของพวกภิกษุอาคันตุกะ สิ่งส่อแสดงพวกภิกษุอาคันตุกะของพวกภิกษุอาคันตุกะ ได้ยินเสียงเท้าของพวกภิกษุอาคันตุกะกำลังเดินมา เสียงรองเท้ากระทบพื้น เสียงไอเสียงจามครั้นแล้วไม่แน่ใจว่า มีพวกภิกษุอาคันตุกะอยู่หรือไม่มีหนอ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจแต่ไม่ค้นหาทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุเหล่านั้น ไม่แน่ใจจึงค้นหาแต่ไม่พบ ทำอุโบสถไม่ต้องอาบัติ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาจนพบ ทำอุโบสถร่วมกันไม่ต้องอาบัติ ภิกษุเหล่านั้นไม่แน่ใจจึงค้นหาจนพบแยกกันทำอุโบสถ ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุเหล่านั้น ไม่แน่ใจจึงค้นหาจนพบมุ่งความแตกร้าวว่า ขอภิกษุเหล่านั้นจงเสื่อมสูญ จงพินาศภิกษุเหล่านั้นจะมีประโยชน์อะไร ทำอุโบสถต้องอาบัติทุลใจต้องอาบัติ